โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ จะพูดผิดอีกแล้ว โอเคครับ นี่วันนี้ผมก็จะมาแจก BLOCKLAUNCHER ครับ ก็เป็นแอปสำหรับเอาไว้ลง mod นะครับอ่าเผื่อใครอาจจะยังไม่รู้จักเนาะอ่าก็นี่ครับมันออกเวอร์ชันใหม่ครับเป็นอาจจะเป็นเวอร์ชัน beta นะ เพราะว่าผมอัปเดตจาก Play Store ไม่ได้ฮะเออไม่รู้เป็นไรครับเลยก็น่าจะเป็นเวอร์ชัน beta ครับ เพราะว่านี่ครับเวอร์ชันนี้ครับมันจะสามารถลง mod ได้แล้วครับ นี่ลง mod พวก .js ได้ครับนี่ enable mod P E script support นะครับอ่าตอนแรกอะไรยังไม่ support ใช่ไหมล่ะเออนี่ครับตอนนี้มัน support แล้วครับโอเคครับก็ลงได้ครับก็เป็นเนี่ยครับเวอร์ชันเวอร์ชันอะไรวะนี่ครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ครับ BlockLauncher นะครับอ่าไม่โปรครับมีโฆษณาครับโอเคครับก็นี่ลง mod .js ได้แล้วครับเนี่ยพวก .js ก็คือยังไง mod ยังไงวะโอเคที่มันไม่ใช่แบบเป็นแอปนะครับ แบบเป็นไฟล์สคริปต์ต่างๆครับ โอเคก็นี่ครับ แต่รู้สึกว่าจะขาดแถบอะไรไปวะ ขาดแถบที่อะไรนะ เวลาเข้าเกมมันจะ install mod ใหม่อะไรแบบนี้ครับ โอเคก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเนาะอืม full screen mode ก็เช่นเคยครับนะผมก็ใช้ทีมทีมดำเนาะอาจจะได้เห็นยากๆ เอ้ยง่ายๆ โอ้โอเคครับ อันนี้ก็นี่ high อันนี้ก็มีตั้งนานแล้วโอโอเคครับ ก็น่าจะมีเพิ่มแค่นี้ครับ อ่า ก็นี่ครับ เพิ่ม enable mod P E script support มาครับ เออ ก็คือ support mod js นะครับ โอเค ก็เสียงเกมก็น่าจะมีนะแป๊บหนึ่ง เพราะบางที BlockLauncher มันก็บั๊กครับ อ่าอ่าไม่บั๊กฮะ โอเค เสียงเกมมีครับ โอเค ก็เข้าได้ปกติ อืม โอเคครับ ก็อ่ะอ่ามีโฆษณาละ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับลิงก์โหลดนะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปครับ ก็ไปโหลดแล้วก็ติดตั้งกันได้ครับ กดลิงก์ไปครับ รอ ห้า วินะครับ อ่า แล้วก็กดข้ามตรงมุมบนขวาครับ สีเหลืองๆนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย